อย่าบอกนะแม่ค้าหาบแบบนี้มาเหรอ หาบมาจริงบ่ แล้วใส่รถอะไรมา
ใส่รถสกแลบ
สกายแล็บมาแล้วก็
มาฮอดนี่แล้วก็หาบขึ้นมามอๆนี่
สองเที่ยวบอลหรือเที่ยวเดียว
สอง
เอาสองเที่ยว
คนหาบซอยมีคนรถเจ้าของรถหาบซอย
อ๋อเจ้าของรถหาบช่วยอีกทีนึง เพราะว่าเห็น สบายดี
สบายดีต้น
อ้าววันนี้มีของแปลกมาอีกอ่ะ
แม่น
อ้าวสบมานี่ก็บ่เจอได้นี่
อันนี้ลูกตาล ลูกตาล
โอ้ลูกตาลว่าติเออเอาถุงหนึ่งเดี๋ยว
หากินยากมากเลยลูกตาล
บ่หวานหลายเด้อ
มีลูกตาลครับ
ลูกตาลเข้าไปต้ม
บ่
เอาแต่น้ำ
ลูกตาลสุกแล้วเอามาคั้นเอาแต่น้ำ
โอ้
แปลกดี
จ้ามันแปลก
คนไทยไม่เคยกินหรอก
จ้าบ่เคยเห็นขนมแบบนี้
เห็นไหม
คนไทยกินลูกตาลอ่อนเนาะ
แม่
แม่นลูกตาล
กินแต่ลูกแต่ว่าไอ้อันเนี้ยไปใส่กับข้าวเหนียวหรือใส่กับไอ้นั้นนึ่งเอา
อยากหอดอยาก
นี่แม่ค้า
ซ่อนถุงให้แน่เด้อข่อยสิหิ้วไปไกล ไม่ขาดแล้วบ่ เอา
บางกาย
บ่ได้ไปฮอดไสขาดแล้ว
โอ้
อ่อนกะจี
ซ่อนถุงอีกให้แน่
บ่บางอันนี้บางของบ้านเฮาบาง
วันนี้มีของแปลก
อันเจ้านะนาง
โดยสาวขอบใจ เอาบ่
ถ่ายเถอะถ่ายว่า
เออ ไม่ตอบ
นี่ แม่ค้าก็รับออเดอร์ ลอดช่อง จะมีลูกตาล ไม่ได้เป็นลูกตาลที่เป็นวุ้นๆอยู่ข้างในนะเขาเอาเฉพาะที่เป็นเปลือกมัน ใช่ไหมเป็นเปลือกเนาะเปลือกเอาไปคั้นน้ำมาวะ
เอาเปลือกสีดำออก
เอาเปลือกมันออก
เอาเปลือกสีดำออก
เอาเนื้อมัน
เอาเนื้ออยู่ทางไหน
อ้าวแล้วไอ้สีเหลืองๆมันบ่
เออเอาตัวเรื่องอยู่ทางไหนนั่นแหละ
แม่น
อ๋อเอาแล้วมันมีรอนตาลอยู่ข้างในอีกอ่ะ
แม่น
เอาสองอย่างเลย
ตัวนั้น
อ๋อ อ้าว ตอนนี้ก็ใครลองคิดตามนะว่าเขาทำยังไง <laughs> คือแต่ก็คงเคยเห็นกันอยู่แล้วว่าลูกตาลมันเป็นยังไง เนี่ยแต่ว่าเอาเปลือกสีดำออกก่อนแล้วก็จะมีเสือมีไอ้สีเหลืองๆก่อน แต่ข้างในอันในสุดล่ะเอาบ่
บ่เอาอันนั้น
เบา
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาถ้ากลางมัน
เอาแต่กลางมันแต่ไอ้ข้างในมันก็กินอีกอย่างหนึ่ง ดู
ต้องใส่น้ำเลยบ่ ต้องไหวคง
ทั้งพึ่งทั้งตอน
อือฮึ
โอ้ นี่ไง นี่ลูกตาลก็มีมา นี่ นี่ลูกตาลก็คือเนี่ย ก็เอาเปลือกข้างนอกออก แล้วก็มีไอ้ลูกข้างเหลืองข้างใน แต่ไอ้ที่เป็นรอนตาลนั่นกินอีกอันนึง แต่ว่าอันนี้มันลูกแก่ก็ไม่รู้ว่าลูกข้างในมันกินได้หรือเปล่า แต่วันนี้มัน โอ้ แม่ค้าเยอะเลย อันนี้เป็นขนม ไอ้นี่
เดียวก็ได้
โอ้ โอ้
ข้างในนี่เลย
เอ๊ะ ไอ้ถุงนั้นคืออันนี้
ใช่ ใช่
อ๋อ มันเป็นขนมอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นเคียบกอง แต่บ่ฮู้ว่าคนไทยเรียกว่า
เคียบกอง แต่มัน
เป็นหมากข้าวเหนียว
อ๋อ
มันหลายชื่อ
อันนี้ปั้นเอาแล้วมันเป็นผลไม้เนี่ย
เป็นหน่อไม้
อ๋อ เป็นหน่อไม้ อ้าว ใครรู้ อยากดู <laughs> เดี๋ยวของผมเอาอันนี้อันหนึ่งเด้อ แล้วอันนี้อันหนึ่ง ไปชิมจะได้รู้ว่ามันเป็นลูกอะไร <laughs> ไม่รีบ แอบเดินแม่ค้าก่อน โอ้ วันนี้แม่ค้านี่ วางเป็นถุงๆ ไว้เลยนะ ใครมาก็หยิบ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 ได้เลย วันนี้แฉะๆ ฝนตกก็คนก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่วันนี้ แต่ก็เยอะอยู่นะ <laughs>
หลายสุดวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวโพด
อ๋อ เป็นข้าวโพด ข้าวโพดกะทิธรรมดา
ข้าวโพดกับถั่วเหลือง
ข้าวโพดถั่วเหลือง เออ เขาขยันเนาะ เป็นข้าวโพดที่เป็นลูกใสๆ นะ ไม่แบบ ข้าวโพดจะเป็นสีเหลืองเนาะ
อันนี้ข้าวโพด มันสีเหลือง สีขาว
นี่สีขาวแล้วข้าวโพดสีขาว อีกทีนี้เรียกอะไรนะ
ง่ายๆ ข้าวเหนียว
อ๋อ ข้าวเหนียว อ๋อ นี่มันเป็นข้าวเหนียว แม่น อ๋อ โอเค จบ
ชื่อมัน
เออ ข้าวฮ้องชื่อมันคือข้าวเหนียว แม่น อ๋อ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะว่ามันคือลูกอะไร เดี๋ยวจังจ่ายให้แม่ค้าก่อน แม่ค้าจ๋า ปึ๊บ นี่มาแล้ว มันก็ยังอุ่นๆ อยู่นะ ใกล้ๆ การแข่งเรือหลวงพระบางเนาะ เราก็ อันนี้ก็มีข้าวรุ่ง อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้โห ขอบใจ นี่ลูกค้ามาซื้อแล้ว นี่ ลูกค้าก็ซื้อ มีหลายอย่าง เดี๋ยวหลบให้ลูกค้าเขาเลือกของหน่อย นี่บรรยากาศที่แม่ค้าเขานั่งขายอยู่ ก็จะมาตอนเช้านะ ใครอยากมาทานก็รีบมาช่วงเช้าๆ หน่อย แม่ค้าก็จะตักไปเรื่อย ขออนุญาตยืนเด้อแม่ค้าเด้อ <laughs> บ่ได้ยืนค้ำหัวดอกเด้อ
ไม่เป็นไร
<laughs> นั่งนานบ่นาน <laughs> นั่งได้บ่นาน <laughs> ตรงนี้นั่งได้นี่
เขาจะไปซื้อใบเตยอยู่ซิ
วันนี้โชคดีฮะ ร้านข้างๆ เขาไม่มาขายนะ เราก็เลยได้มุม ได้ถ่ายแม่ค้าได้เต็มที่ อ่ะ ใครเป็น FC แม่ค้า คอมเมนต์หน่อย มีแต่คนบอกว่าแม่ค้าสวยว่าซั่น <laughs> จริงป่ะ วันนี้มีอยู่ห้าอย่าง แต่เมื่อวานนี้ถือไป เพื่อนไม่มีใครยอมช่วยกินเลย <laughs> บอกว่ากลัวอ้วน <laughs> บอกว่ามันหวานอร่อย ไม่มีใครเชื่อนะ เป็นของแปลก มื้อนี้แลงๆ กลับ นั่งรถไฟแลง
กลับไปพุ้นเลยหรือว่า
กลับไปเวียงจันทน์ก่อน นี่เดี๋ยวนี้คนลาวเขาก็ได้เดินทางสะดวกเนาะ แต่ว่าครึ่งประเทศเท่านั้นเองนะ ก็หลังจากเวียงจันทน์ไปปากเซ หรือว่าไปทางใต้เนี่ย อ๋อ สองมื้อก็คือเล่นก่อนนะ เล่นไปเรื่อยๆ
ยากวะ
เนี่ย เดี๋ยวมาใส่ อันนี้แยกแล้ว พูดบอก ลำบากนะ
แต่น้ำก้อนไป
<laughs> เล่นน้ำเกินได้
บอกเอายามาส่งมาละ
ลูกค้าสั่งเอาอย่างละถุง มีข้าวโล่ง ข้าวโล่งหรือข้าวลุ่งเนี่ยก็แล้วแต่เนาะ
ข้าวโล่ง
ข้าวโล่ง เราบางทีออกเสียงคนหลวงพระบางไม่ได้จริงๆ นะ เมื่อวานนี้ไปถามอะไรนะ ส้มหมู แล้วไปอ่านตุ้มหมู ตุ้มหมูอยู่ <laughs> เออ ส้มหมู
ส้มหมู
เออ ไอเราก็ไปต้มหมู ต้มหมู <laughs> คนหลวงพระบางก็จะเสียงเหน่อๆ เนาะ ไม่เหมือนอย่างเวียงจันทน์ เวียงจันทน์น่ะฟังรู้เรื่องเลยแหละ แต่ว่าคนหลวงพระบางนี่ต้องแงะหูฟังนะ อันหยัง อันหยัง <laughs> เนอะ ก็เหมือนคนไทยไปเชียงใหม่อะ ภาษาล้านนาก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่าบอกนะแม่ค้าหาบแบบนี้มาเหรอ หาบมาจริงบ่ แล้วใส่รถอะไรมา
ใส่รถสกายแล็บมา
สกายแล็บมาแล้วก็
ฮอดนี่แล้วก็หาบขึ้นมามอๆ
สองเที่ยวบ่หรือเที่ยวเดียว
สอง
เอาสองเที่ยว
หาบซอย มีคนรถ เจ้าของรถหาบซอย
อ๋อ เจ้าของรถหาบช่วยอีกทีนึง เพราะว่าเห็นตะกร้ามันเล็กนะจริงๆ อ๋อ แม่ค้าเขาก็เก่งนะ ขยันเนาะ นี่ใครมาดูบรรยากาศนะ เที่ยวหลวงพระบาง หน้าร้อนหน้าหนาวแม่ค้าก็จะอยู่แถวๆนี้ตลอด เป็นอาชีพ มีวันหยุด เคยหยุดกับเขาบ่ มีวันไหนเหนื่อยๆเนาะ วันไหนเหนื่อย
มื้อก็พักได้
อ๋อ สองสามมื้อมาพักก็ได้ อ๋อ ถ้าเหนื่อยหลายๆก็พักกัน อ๋อ ก็ยังดีเนี่ย คนอื่นก็ขึ้นภูคงภูเขานะ ของเราไม่ได้ขึ้นนะ <laughs> ก็เราอยู่แต่ในครัว อยู่แต่ความร้อน <laughs> เดี๋ยววันนี้คนก็เดินเยอะ ก็วันนี้มาอัปเดตแม่ค้าอีกทีหนึ่งนะว่าแม่ค้านี่ขายอะไรบ้าง มีขนมอะไรแปลกๆนะ นี่คุณแม่ก็มากันเดี๋ยวมองดู เอ้ย ลูกอะไรเนาะ ถุงอะไรเหลืองๆเนาะ เดี๋ยวก็ถาม ไม่ถามด้วย <laughs> ถามไหมแม่ <laughs> ไม่ถามเลย เดี๋ยวมันลูกอะไร <laughs> นี่ สีเหลืองๆนี่ลูกอะไรเนี่ย ไม่ใช่ส้มนะ มันคือลูกตาลเนาะ นี่ อ่ะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะ กินให้อ้วนตายกับบรรยากาศแม่ค้า มาตั้งหลายรอบแล้ว แม่ค้าชื่ออะไรเนาะ
ชื่อดอ
ฮะ
ดอ
ดอ โอ๊ย ตายแล้ว <laughs> ชื่ออะไรแบบนั้น <laughs> นั่นไง <laughs> อะไรนะ เรียกแม่ค้าว่าอะไรนะเมื่อกี้
ดาว
ดาว ตกลงดาวนะ ไม่ใช่ดอ
อันนั้นดาว อันนี้ดอ
<laughs> แต่ในเดือน มีเดือนบ่ บ่มี <laughs> อะไรนะ <laughs> โอ้ แม่ค้าก็รู้จักกัน อ๋อ แสดงว่าโต๊ะนี้เขาก็พิงไว้แบบนั้น
แม่น
เนี่ยเราเฮ็ดมาเองเนาะ
โดย เฮ็ด
โต๊ะนี้ อ๋อ แต่ถ้าคนไหนไม่เฮ็ดก็วางกับพื้นเลย อ๋อ อันนั้นก็
เลย เมื่อใดบ่เฮ็ดแล้วก็วาง
อ๋อ นะ โอเค ขอบคุณแม่ค้านะครับ ขอบคุณคุณดอนะครับ <laughs> มีโอกาสเจอกันใหม่
ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งบ่
โอ้ ก็มาเรื่อยๆ <laughs> ก็เห็นมาถ่ายเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นแหละ มาทุกครั้งอะที่มา ขอบคุณครับ